ตาต่อไปรับรองนะครับว่าตึงแน่นอนเพราะฝั่งนู้นมีแคนใหญ่มา โอ้รถด้วย
ถ้าแบบว่าขับรถอยู่แล้วแบบแม่งอย่างเงี้ยแล้วเลือกรถได้เนี่ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
ตาย
ตัวชิดเหรอ
หัวแตก
เฮียรักหมอก
ตรงที่ว่า
ปืนอะไรพี่
คิดว่าเข้าหัวเลยนะ
พี่ใช้ปืนอะไร
น่าจะเป็นซุปเปอร์บอล
ผมมาพา
เอ็ม พี ตาย
มันกระสุนมันช้าจริง
มันมอต้ามันจาก
ว่ายิงสามนัด
ทำไมรถรถรอบเลย
มีตัวมีตัว
น่าจะโอเวอร์รันอ่ะ กดขึ้นไม่ได้กดลง
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ย
แต่บอส